สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของ Bright Worship นะครับ วันนี้มีนำเสนอนะครับ วิธีการเล่นคอร์ดสายเปิดก่อนอื่นเลยคอร์ดสายเปิดคืออะไร คอร์ดสายเปิดนะครับ ก็คือการนำสายเปล่านะฮะ มารวมกับการจับคอร์ดด้วย จริงๆก็นับรวมพวกคอร์ด G นะฮะ G ที่มีสาย 2 3 4 ที่เป็นสายเปล่า คอร์ด C ก็มีสายเปล่า คอร์ด D ก็รวมสายเปล่าอยู่ด้วยนะครับ แต่ทีนี้จะนำเสนอคอร์ดที่เป็นประเภทที่อยู่คอร์ดในด้วยนะครับ คอร์ดในก็คือคอร์ดที่อยู่ตรงกลางๆคอครับ ส่วนคอร์ดนอกก็คือส่วนของที่อยู่ตรงต้นคอนะครับ ตรงนี้เรียกคอร์ดนอกนะครับ อันนี้คอร์ดใน จะนำเสนอในชุดของคีย์ E นะครับ ในชุดของคีย์ E นะครับ คอร์ดแรกเลยนะครับ คือคอร์ด E คอร์ดต่อไปคือคอร์ด A นะครับ ในที่นี้จะจับเป็น A sus2 นะครับ จะเป็นนิ้วนางกับนิ้วก้อยนะฮะ คอร์ดต่อไปคือคอร์ด B ครับ คอร์ด B ให้ใช้นิ้วชี้กดที่สาย 5 นะครับ แล้วก็ ปลายนิ้วชี้นะครับ ดันที่สาย 6 ไปด้วยเพื่อให้เกิดเสียงบอร์ดอย่างนี้นะฮะ นิ้วนางสาย 4 นิ้วก้อยสาย 3 แล้วก็เปิดสาย 1 กับสาย 2 ทิ้งไว้ ทีนี้ คอร์ดต่อไปคือ C sharp minor นะครับ trick ของ คีย์ E ใน Open สายก็คือเราสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้ได้ในฟอร์มเดิมนะฮะ B ไป C sharp minor ก็เลื่อนมี2ช่อง 1 2 จับเหมือนเดิมเลยนะฮะ ต่อไปคอร์ดต่อไปคือคอร์ด E ที่อยู่ข้างในครับ สมมุติเราลองเล่นชุดคอร์ดพวกนี้มาเป็นเพลงก็จะประมาณนี้ครับ มันสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาครับ คือถ้าเราฝึกฟอร์มพวกนี้ฮะ มันจะทำให้เรานั้นเล่นคีย์ E ได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้เราลองมาดูแบบฝึกหัดกันนะครับ ให้เราลองเล่นเป็น E ใช้ pattern ที่2นะครับ วิธีการดีดเป็น ลง ลงขึ้น ขึ้นลงขึ้นนะครับ คอร์ด E เล่นคอร์ด E 1 ห้อง A sus2 1 ห้อง B 1 ห้อง C sharp minor 1 ห้อง E ข้างใน 1 ห้อง แล้วก็ซ้ำ E ข้างใน 1 ห้อง แล้วก็ย้อนกลับมา กลับมาที่ E พอเสร็จปุ๊บก็ซ้ำ E แล้วก็วนไปวนมาแบบนี้นะฮะ เคล็ดลับของการเล่นฟอร์มพวกนี้คือการฝึกสไลด์ครับ อย่างเช่น A มา B นิ้วนางกับนิ้วก้อยนะครับ จะทำการเลื่อนแล้วนิ้วชี้แตะสาย 5 พอเสร็จปุ๊บ เราผ่อนแรงแล้วเราเลื่อน ผ่อนแรงแล้วเลื่อน ลองเล่นไปด้วยกันนะครับ pattern ที่2ครับ one two three four E ซ้ำ E A B ลองค่อยๆฝึกตามไปนะฮะ ทีนี้เพิ่มความเร็ว ซ้ำ E เพิ่มความเร็ว สมมุติว่าใครยังจับคอร์ดไม่คล่องนะครับ เราก็ดีดลงอย่างเดียวอย่างละ4ทีก็ได้ครับ เป็นอย่างนี้ฮะ A ซ้ำ E อันนี้คือคอร์ดหลักๆในคีย์ E นะครับ ทีนี้คอร์ดที่จะให้ฝึกอีกก็เป็น F sharp minor แบบ Open นะครับ ปกติแล้วเราจับ F sharp minor แบบนิ้วชี้ทาบสาย 2 ใช่ไหมฮะ นิ้วนางสาย 5 เฟส 4 นิ้วก้อย สาย 4 เฟส 4 ให้เราเปลี่ยนจากนิ้วชี้ที่ทาบอยู่นะฮะ ยกมา จับที่สายที่ 3 สายเดียวนะฮะ อันนี้คือ F sharp minor จะให้เล่นคู่ระหว่าง F sharp minor กับ B สลับกันนะครับ มันจะเป็นการสลับนิ้วอย่างนี้ฮะ ตอนแรกนิ้วนางนิ้วก้อยอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ พอมา B ปุ๊บ มันก็สลับลงมาอย่างละเส้น นิ้วชี้จากสาย 3 ก็คือมาสาย 5 พร้อม ดีดลงอย่างเดียวนะครับ one two three four B F sharp minor B F sharp minor B F sharp minor ทีนี้ลองใส่ pattern ที่ 2ทีนี้ครับในคีย์ E นะครับ ถ้าเราฝึกให้คล่องนะครับเราก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงนะครับ ในคีย์ E ประกอบไปด้วยคอร์ดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะลองไล่นะครับ โดยปกติแล้วเวลาเราไล่หาพวกนี้ฮะ เราจะนับเหมือนนับภาษาอังกฤษนะครับ A B C D E F G นะครับ ในคอร์ดของกีตาร์นะครับ โน้ตของดนตรีนะครับ จะมีแค่ A ถึง G แล้วก็นับ G แล้วก็นับกับวนกลับมา A เหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้ในคีย์ E นะครับ ก็ให้เราเริ่มนับ E เป็นคอร์ดที่1นะฮะ E ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น A B C D E F ต่อด้วย F ใช่ไหมฮะ F ตัวนี้จะเป็น F sharp minor ครับ เมื่อกี้ที่เราจับเลย E F G G ก็คือ G sharp minor นะครับ คอร์ดที่ 4 ก็คือ E F G แล้วก็ A 5 ก็คือ B 6 คือ C ก็เป็น C sharp minor 7 นะครับ จะเป็น E sharp dim นะฮะ คอร์ดพวกนี้เราก็ต้องรู้ด้วยว่าทางคอร์ดในคีย์ E มีอะไรบ้าง ถ้าเรารู้ว่าใน 7 คอร์ดนี้มีคอร์ดอะไรบ้างนะครับ เวลาเราเจอคีย์ E เราก็จะเดาคอร์ดได้ง่ายขึ้นนะฮะ จะได้มีการเตรียมตัวว่าจะต้องเจอคอร์ดอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ ยังไงลองไปฝึกดูนะครับ มีคำถามอะไรก็ใส่มาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ นี่คือเรื่องราวของคอร์ดสายเปิด หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Open Chord นะครับ ยังไงฝึกดูครับ พระเจ้าอวยพรนะครับ